ผอมมากเนี่ยไปเที่ยวทะเลผอมผอมแบบผอมยันหมา ก็คือ
จริงเหรอ
หมาเขามันเป็นหมาทรง
หมาผอมหรือกล้องมันกล้องมันเป็นกล้องแบบนี้หรือเปล่า
ไม่คือมันเนี่ยมันเป็นสุนัขพันธุ์ที่มันเป็นทรงของเขาอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> ก็ไปดราม่าว่าเนี่ยผอมจนแบบหมาก็ยังผอมเลย
เพราะว่าเจ้าของไม่กินหมาก็เลยไม่ได้กินงี้เหรอ
มันไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันมันเป็น
ไม่เกี่ยวไหมเธอ
มันเป็นสายพันธุ์ของเขาเนาะ
มันเป็นทรงของสุนัขแบบนี้อันเนี้ย
เออ
เผ็ดมันส์บันเทิง
ถ้าเห็นใหม่ ดาวิกาตอนนี้จะตกใจ
ตกใจเพราะว่าสวยมากสวยมาตลอดเลยคนนี้
คือหุ่นดีมากหุ่น slender มากคุณผู้ชมค่ะแล้วประเด็นคือหุ่นขนาดนี้แต่โดนดราม่า
ใช่ มีแบบ แพ็ค เออ คือเนี่ยอันนี้คือเมื่อก่อนนะคือหลายหลายเดือนมาแล้วอันนี้คืออันนั้นก็เจอดราม่าไปรอบหนึ่งเพื่อน
ค่ะ
บอกว่าผอมมากเนี่ยไปเที่ยวทะเลผอมผอมแบบผอมยันหมา ก็คือ
จริงเหรอ
หมาเขามันเป็นหมาทรง
หมาผอมหรือกล้องมันกล้องมันเป็นกล้องแบบนี้หรือเปล่า
ไม่คือมันเนี่ยมันเป็นสุนัขพันธุ์ที่มันเป็นทรงของเขาอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> ก็ไปดราม่าว่าเนี่ยผอมจนแบบหมาก็ยังผอมเลย
เพราะว่าเจ้าของไม่กินหมาก็เลยไม่ได้กินงี้เหรอ
มันไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันมันเป็น
ไม่เกี่ยวไหมเธอ
มันเป็นสายพันธุ์ของเขาเนาะ
มันเป็นทรงของสุนัขแบบนี้อันเนี้ย
เออแล้วล่าสุดนะครับผมคือใหม่ ดาวิกาก็ไปรับรางวัล How Diva Award นะครับซึ่งชุดเนี่ย คือมีการโชว์ช่วงหน้าท้องที่แบบเห็นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นกล้ามเลยนะอย่างเงี้ยคือซิกแพคเลยอ่ะ เป็นร่อง
อันนี้ผอมเหรอ
ไม่ คือจริงๆถามว่าผอมไหมมันก็แล้วแต่คนมองแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาอะ <laughs> คือเขาหุ่นหุ่นอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาดูแลตัวเองดีแบบเขาก็เออ
ค่ะ firm ออกแล้วว่า
ใช่ผมว่าสวยมากเลยนะ
ถ้ามีกล้ามหน้าท้องแสดงว่าเป็นผู้หญิง firm เป็นผู้หญิงดูแลรูปร่างดีเอวเป็นแบบว่าซิกแพคดูฉันสิโฟกัสฉันสิ
ไม่
เอวฉันกลมเลย
เออมันเป็นสไตล์คนไงพี่นะคือใหม่ ดาวิกาเขาเขาชอบที่เขาจะเป็นแบบนี้เออนี่เทียบกันไปเลยครับ
ยืนสู้หน่อย อันนั้นใหม่
อันนี้อะไรครับ
มวย ใหม่กับมวยเจอกัน
<laughs>
นะ
เออ
ทำไมทำไมยืนเราต้องมีแบบซิกแพคขนาดนั้นแล้วอยากมีบ้างอ่ะ
แล้วก็มีคนไปดราม่าผอมเกินไปหรือเปล่าเป็นโรคแบบโรคคลั่งผอมแน่ๆเลยรู้จักหมูกระทะไหม
เขาก็กินบ้างไหมล่ะเนี่ยเจนสุดาบอกว่าเอาไปใส่ไว้ตรงไหน
เออ
สวยมีไส้ไหมคะคุณดาวิเขามีไส้มีเครื่องในเหมือนคนปกติก่อน
เขาก็มีหรอกไม่งั้นเขาใช้ชีวิตไม่ได้ <laughs> แล้วก็คือใหม่ ดาวิกาเนี่ยเขาเขาเอวแค่ยี่สิบสองครึ่งเองนะพี่นะ
คือผ่ามาเจออะไรบ้างเหอะ ผ่ามาข้างในจะมีอะไรบ้างเหอะ
คือเขาเขาเขาไม่ได้เสพติดความผอมหรอกเขาบอกว่าเขาเป็นคนชอบดูแลรูปร่างเพราะว่าเขาเป็นคนสูงใช่ไหม
อ่าแต่คอมเมนต์คอมเมนต์อันนี้ไม่ได้คอมเมนต์บูลลี่นะคอมเมนต์ดีนะ
สูงแล้วเวลาเข้ากล้องอ่ะ มันดีก็แซวๆ
คอมเมนต์แบบชมแบบว่าหนูลูกแม่กินจนอ้วนไม่ไหวแล้วลูกสาวแต่สมัยนี้จะบอกว่าหุ่นแบบไหนจะผอมจะอ้วนนะมันเรียวยูเรียวซ้ายหุ่นแบบไหนก็มั่นใจถ้าเราสุขภาพดี
แอนชิลีแอนชิลีเหรอ
ใช่เพราะว่าฉันเองเนี่ยตอนนี้ฉันอ้วนมีพุงแล้วก็ลงพุงเวลานั่งแล้วพุงฉันกลมมากแต่ฉันรู้สึกมั่นใจเพราะว่าฉันเป็นพิธีกรสาวที่มีความสามารถสวยสาวพราวเสน่ห์แล้วก็เลิศเก๋มากว่ะ
โอ้โหแต่ก็ดีเพราะว่าเรารู้ว่าคุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ภายนอกเนาะเพราะว่ามันอยู่ที่ความสวยจากภายในแบบพี่แอนนา
อย่ามาพูดเรื่องภายในกับฉันนะฉันเป็นผู้หญิง
<laughs> มีคนบอกว่าพอแล้วเรื่องเนี้ย
เหรอสวยจากภายนอกสู่ภายในเหรอ
ครับภายในสู่ภายนอก
อ๋อของใหม่ ดาวิกาสวยจากภายนอกเข้าไปสู่ภายในเดี๋ยวคือข้างนอกสวยมากอ่ะ
สวยมาก
คือจนข้างในต้องสวยมากๆอ่ะของฉัน
ผมเป็น เอฟ ซี เขา
ของฉันกลายเป็นอะไรรู้ป่ะ
จากอะไรเป็นอะไรครับ
สวยภายในจนไม่ออกมาภายนอกเลยอ่ะ
พี่แอนนาก็สวยครับ
มันไม่ออกมาเลยอ่ะงงเหมือนกัน
เผ็ดมันส์บันเทิง